ได้แล้วเสียนตาสายตั้งจำเมืองเฮาพวกเขาเดือนสิบเอ็ดจำไปเป็นข้าวฮื้อนั่นน่ะเนาะ ตั้งมาเมืองเฮาเส้นตั้งก็อุ้งเน่นน่ะแน่ตั้งในก็อุ้งน่ะ ด้วยขึ้นเมืองเฮาเป็นตั้งขึ้นลอย มันมีโว้นำหนาค่ะน้ำเกินในไหนค่ะเนาะเส้นตาสายตั้งสมัยเขียวจังได๋ก็เป็นองค์ในค่ะนะ นะคะเขามีโว้โว้เขานำหนาพี่น้องน้ำเกิดเขาในค่ะนะ นะคะเอามากันต่อ เงินปลาแช่งน้ำเกิดค่ะไหนค่ะเนาะ นะคะ ไหนคนเด็กมีโคไลจังไหนนั่นค่ะนะ โคไลจันในปลาแช่งก็ อาสักปากปลายเอาค่ะเนี่ยนะ อาสักปากปลายเอาค่ะกูก็ไหนค่ะเนาะไหนค่ะ เออในตึกการขึ้นโคไลเขียนนะคะกูก็ด้วยลูก สักปากปลายตะเคียงเลี้ยงนะคะไหนค่ะเนาะ ด้วยลูก นี่ขึ้นมือข้างก้อยไหลกันเนี่ยนะ เออไหน แก้เขียนนะคะไหนค่ะเนาะ คนคนเฒ่าไหนค่ะนะ ขึ้นมือเหนือเฮือนข้างก้อยไหลนั่นน่ะเนาะขึ้นลงขึ้นลงข้างก้อยไหล อาสักเพิ่นได้เป็นปลาปลายเอาค่ะ เมื่อนั้นแน่เมื่อเฮาแน่แน่ แต่คนเฒ่าอันอาสักปากปากปลายบ่ค่อยมีเอาค่ะ อ่าเปิ้นกินยายาหลีก็สักเปิ้นยืนยาวนั่นน่ะเนาะ แล้วก็เปิ้นได้พิษเลือดพิษลมเปิ้นเลี้ยงลูกก็เปิ้นได้พิษเลือดพิษลมเนี่ย มีวิญญาณเขาในสักหกสิบปลายก็ เสียงกำสุดหุ่นกว่ายาวนี่ค่ะเนาะ มันเพราะว่าเลี้ยงลูกนำได้พิษเลือดพิษลมเนี่ยนั่นน่ะเนาะอาสักยาวค่ะในค่ะเนาะ ได้อาสักเปิ้นยาวนะค่ะกูก็ เปิ้นได้มีกรรมมีมนต์ได้หลุได้ลอง มาจัดก่อนวันหลังเปิ้นมาจัดได้เปิ้น อ่าอาสักยาวนะค่ะ